อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่ at กันด้วยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side เช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Timeline ของตู้ตัวละคร SSR นะครับ แล้วก็อีเวนต์ต่างๆ ในอนาคตนะครับ เพราะว่ามีฝรั่งเจ้าเดิมนะครับ เขาไปขุด Data Mine นะ แล้วก็ไปเจอข้อมูลมากมายเลยครับว่าจะมีตัวละครตู้ใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่รวมถึง skin ใหม่ด้วยนะครับ ผมก็เลยจะต้องมาพูดกันสักนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ให้เพื่อนๆนะ เตรียมตัวกันนิดนึงนะครับว่าจะต้องเตรียมเหรียญเขียว เอาไว้เปิด skin ไหม หรือว่าจะต้องเตรียมสมุดฟ้านะครับ ไว้เปิดหาตัวละครตัวไหนเพิ่มเติมนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนครับไปดูตัวไทม์ไลน์ที่เทียบกับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเช่นเคยนะครับ เอาละครับ ก็มาที่ไทม์ไลน์ของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันกันเช่นเคยนะครับ ก็นี่แหละครับ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่อัปเดตขึ้นมานะครับ ตามข้อมูลที่ฝรั่งเขาขุด Data Mine นะครับ ในวันที่ 25 นี้นะครับ 25 สิงหาคมนะครับ จะมีตู้ตัวละครตัวใหม่ครับ นั่นก็คือตัวน้อง sigma นะครับ เป็นตัวยืนฐานนะครับ ก็ความสามารถดีมากๆนะครับ ก็เพิ่ม buff นะครับ พลังป้องกันนะ ลดความเสียหายให้กับทีมนะครับ แล้วก็ท่าไม้ตายครับ เสกบอส CEO นะครับ มาต่อสู้นะครับ ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆบอสเนี่ย พลังโจมตีจะลดลงนะครับ 10% ที่เลเวล 5 จะพลังโจมตีลดลง 20% นะครับ เป็นตัวละครที่ผมบอกเลยครับว่าควรเปิดหาเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าจะช่วยได้เยอะมากนะครับในคอนเทนต์ PVE นะครับ จะผ่านด่านพวกยากๆได้เยอะมากนะครับ โดยใช้ sigma นะครับในการลงสนามนะ แล้วก็ PVP ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ ก็เตรียมสมุดฟ้าให้พร้อมแล้วกันนะครับ วันที่ 25 นี้นะครับ สาวกใครที่ชอบ sigma ก็ไม่น่าพลาดเช่นกันใช่ไหมนะครับต่อมาครับ มีอีเวนต์ครับ ขอบคุณ 100 วันครับ ครบรอบ 100 วันนะ ก็จะเป็นการสุ่มกาชาครับ วันละ 10 roll ครับจำนวน 10 วันด้วยกันนะครับ เริ่มวันที่ 25 สิงหาคมเช่นกันนะครับ ก็จะมีตัวละคร ที่น่าสนใจหลายตัวเลยนะครับ น้องอลิซาเบธ น้องชิฟูยุ น้องเอเดล น้องริยูมี น้องคารินวองนะครับ น้องจูชิยอง ชินัตสึ แล้วก็เอสโรซานะครับ ก็ใครที่ยังขาดตัวละคร ที่อยู่ใน ตู้นี้นะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ดีๆทั้งนั้นนะนำมาโดยริยูมีนะครับ must have มาก แล้วก็จูชิยองครับ ใครเล่น PVP ก็รู้กิตติศัพท์นางอยู่แล้วนะฮะ เอเดลเช่นกันนะครับ ชิฟูยุก็ด้วยนะครับ ส่วนคารินหว่องก็ใช้ในบางสถานการณ์นะครับ ที่โจมตีศัตรูอากาศนะครับ ถือว่าเป็น ตู้ฟรีที่ ดีมากๆเลยนะครับ ก็ห้ามพลาดเลยนะ ก็ตู้นี้ครับเราสามารถเก็บโลได้นะครับ ก็คือไปเปิดวันสุดท้ายได้เลยครับ100 โลรวดนะครับ หรือว่าจะลุ้นทีละวันก็ได้เช่นกันนะ แล้วแต่ชื่นชอบแล้วกัน นะครับ ถัดมาครับจะเป็นอีเวนต์ครบรอบ 100 วันนะ ก็จะเป็นพวกแบบลงด่าน อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เอาของมาแลกนะ เป็นเหมือนลูกโป่งนะครับ กับเหมือน ตัวดอกไม้ครับ แล้วก็ไปแลกของรางวัล นะครับ ก็ห้ามพลาดเช่นกันนะครับ เป็นอีเวนท์ที่เอาไว้ฟาร์มของเพิ่มเติมนะครับ มาที่ 25 เช่นกันนะ แล้วก็ถัดมาครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ จะเป็น Operator ครับ ระบบ Operator ครับทุกคน สำคัญมากๆเลยครับ ระบบ Operator จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนตัว Operator ครับ มายืนข้างๆยาน คือจริงๆมันจะอยู่ในยานนะ แต่ว่าเวลาลงไอจัดทีมครับ มันจะเซตไว้ข้างๆยาน นะครับ ก็ ขั้นตอนของ Operator เนี่ยก็คือจะช่วย buff ทีมให้เก่งขึ้นนะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขในการใช้ skill ของ Operator เหมือนกัน ก็คือมันจะมีสัญลักษณ์ของ สายของตัวละครนะครับ เราต้องลงตามลำดับให้ถูกต้อง พอลงครบปุ๊บนะครับ Operator ก็จะใช้ skill ครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย ได้เปรียบนะคู่ต่อสู้นะครับ เป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็จะมี Operator มาหลายตัวด้วยกันครับ เนี่ยลีโซยอน โอลิเวีย เลน่า โคอี้ สู้หลิน มาร์คฟินเล แซงเวย เลลิน มาต้านะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายระบบ Operator System อีกคลิปหนึ่ง เพราะว่ามันค่อนข้างยาวนะครับ ก็ใน Timeline เนี้ยผมแนะนำแล้วกันก็คือให้หาน้องคนนี้นะครับ น้องผมเหลืองเนี่ยชุดแดงคนนี้นะ เก่งมากๆนะครับ skill ของเธอครับเพิ่มพลังโจมตี 15% แล้วก็ความเร็วในการโจมตี 15% นะครับ ดีงามมากๆครับตัวนี้ นะครับ ตัว Operator เนี่ย จะใช้ตัวสมุดสีทองนะ 3,000 แต้มครับในการแลก ส่วนกาชาก็มีให้สุ่มเหมือนกัน แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าไม่มี rate pity นะ ฉะนั้นคือ โอ้โห บอกเลยว่าใครเกลือนี่คือแบบ 200 roll ยังไม่ออกนะฮะ ต้องเตือนไว้ก่อน Operator นี่น่ากลัวมากจริงๆนะครับ โอเค อ่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ วันที่ 25 จะมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือ skin ครับผม เป็น skin ชุดแต่งงานครับ โอ้โห มาแล้วครับชุดแต่งงาน แหมเป็น 4 ตัวละครนะ มีน้อง sigma ครับ โอ้โห มาพร้อมเลย เป็น SR มาเข้าตู้พร้อมกับ skin นะครับ โอ้โห ให้กดกันเลยทีเดียวนะแหมการตลาดนี่เยี่ยมยอดจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ครับเซียวหลินครับ โอ้โห บอกเลยว่าน่ารักมากๆนะเซียวหลินนะ แล้วก็เคที่เวทครับ สวยมากครับ เป็น skin ทองเกือบหมดเลยนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายครับ น้องมียาครับ สวยหมดเลย เอาว่าสวยหมดเลยนะครับ ตัวรีวิวผมทำคลิปไว้ใน YouTube แล้วนะครับ สามารถไป search ได้เลยนะครับ ก็ลงไว้ครบเรียบร้อยนะครับ ก็ใครที่กำลังตัดสินใจครับว่าเอ๊ะ จะเอาตัวไหนดีนะครับ จะซื้อ skin ให้น้องคนไหนดีก็ ไปดูในคลิปนั้นได้เลยนะครับทำไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับเอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของวันที่ 25 ก็คือวันพุธหน้านะครับ ที่จะมีนะครับ ก็สรุปนิดนึง มี sigma นะครับ แล้วก็มีสุ่ม วันละ 10 roll นะครับ 10 วัน แล้วก็มีอีเวนต์ครับ ขอบคุณ100วันนะครับ แล้วก็ระบบ Operator System นะครับ แล้วก็เป็น skin แต่งงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทั้งหมดที่จะอัปเดตในสัปดาห์หน้านะครับ ก็บอกเลยว่า โอ้โห ยิ่งใหญ่นะครับ จุใจกันแน่นอนนะ หลังจากที่สัปดาห์นี้แห้งกันมากเลยนะครับ ก็จริงๆผมมองว่าสัปดาห์นี้ก็ดีนะ เป็นสัปดาห์พักฟื้น จะได้ฟาร์มสมุดฟ้า ฟาร์มอย่างอื่นนะครับ เตรียมพร้อมเอาไว้ นะครับ แต่ทุกคนตอนนี้ยังไม่จบนะฮะ อัปเดตวันที่ 5 ครับ สิงหาคมเสร็จไปแล้วนะฮะ ยังไม่จบครับ เจ้าฝรั่งคนเดิมนะครับ คนดีของเรานะครับ ยังขุด Data Mine เจออีกนะครับ เขาไปเจออะไรครับ โอ้โห ไปเจอตอนเดือนกันยาทุกคน เขาบอกว่าเดือนกันยานะครับ จะมีตู้ SR ครับ เป็นอเล็กซ์ครับ นี่ครับ น้องอเล็กซ์นะครับ จริงๆเนี่ยพอผมได้ข่าวปุ๊บมาดู ตารางชาร์ตตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็แบบโอ้ มันก็เข้าเขาอยู่นะครับ เพราะว่า ในของไต้หวันเนี่ยจะอยู่ในอีเวนต์100 วันนะครับ ก็ ถือว่าน่าจะต่อกันเลยแหละครับ อาจจะ มาวันที่ 3 กันยายนเลยนะครับ ถัดจากวันที่ 25 สิงหาอาทิตย์หนึ่งเลยอะไรเงี้ย นะครับ ก็จะเป็นอเล็กซ์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครที่ ควร เปิดเช่นกันนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยถ้าเลือด น้อยนะครับ ต่ำกว่า 50% เนี่ยโจมตีแรงมากๆนะครับ ก็เป็นตัวละครที่เก่งนะครับ ใช้ได้เลยนะ ก็ต้องหาเช่นกันนะครับ ก็ถ้ามาต่อเนื่องกัน 2 ตัวนี่ สมุดฟ้านะล่อยหลอมากๆเลยนะครับ เอาละครับต่อมานะครับไม่มีเพียงแค่อเล็กซ์นะครับ ยังมี Awake ครับผม เป็นข่าว Awake ครับ อีกตัวหนึ่งครับถัดจากน้องยูนาครับนั่นก็คือลีโซยอนครับ หลังจากที่สับขาหลอกเรานะครับ มาเป็นยูนาสปริงฟิลก่อนนะ นี่ครับมาแล้วครับลีโซยอนครับมีข่าวว่าจะมาเดือนกันยานะครับ คาดว่าน่าจะหลังตู้ยูนาจบนะหรือก่อนที่ตู้ยูนาจบ1อาทิตย์นะครับอันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะมาช่วงไหน นะครับ ก็ใครที่เป็นแฟนของ ป้าลีซูยอนนะครับก็เตรียมพร้อมครับสมุดดำครับเตรียมเรียบร้อยเลยนะครับเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับเป็นราชินีแห่งท้องฟ้านะครับ Age of Wing นะครับคือ เรียกว่า unit บนอากาศเนี่ย เจอลีซูยอนเข้าไปครับ หายเรียบนะครับ ใครที่อยากดูรีวิวก็รีวิวให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ดูได้ใน YouTube ที่ผมทำเลยนะครับ ถัดมาครับยังไม่จบเพียงเท่านี้ ยังมี ข่าวคราวของ Counter Pass ครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่เราค่อนข้างคาดหวังครับ นั่นก็คือน้องรุดมิร่าครับนี่ครับผมน้องรุดมิร่านี่ครับ เป็นตัว sniper นะ ที่ damage แรงมากๆครับน้องรุดมิร่าครับก็จะมาเป็นใน Counter Pass ครับ โอ้โหก็ ทุกคนก็ตอนแรกนะคิดอยู่ว่าจะเข้าไหมนะ Counter Pass สรุปคือ Data Mine ขุดมาเจอครับว่าเข้า Counter Pass ครับ ก็ใครที่ เป็นสายเติมเงินอยู่แล้วก็น่าจะยิ้มเลยนะครับเพราะว่าสามารถทำได้เลเวล106เลย นะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เติมเงินก็อาจจะ เศร้าๆนิดหนึ่งนะเพราะว่าต้องรอหลังจาก Counter Pass หมดเป็นเวลา1เดือนครับน้องถึงจะเข้าตู้ปกติ นะครับ แล้วก็บอกเลยครับว่า must have ครับตัวนี้เก่งมากๆครับเก่งมากๆ ใครดูผมเล่น PVP ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีครับน่าจะรู้สรรพคุณอยู่แล้วนะครับเอาติดตี้ไว้ตลอดเลยนะครับเก่งจริงๆนะครับเอาละ เท่านี้ยังไม่หมดนะครับยังเหลืออย่างสุดท้ายครับทุกคนอย่างสุดท้ายคือยาน Coffin 6ครับ มีข่าวว่ายาน Coffin 6จะมานะครับ ก็เป็นยานที่เอาไว้ buff จักรกลนะเพิ่มพลังโจมตีจักรกลครับ มหาศาลเลยนะครับก็จะ ได้อัปเกรดสักทีนะครับทีมจักรกลนะไม่ต้องใช้ยานอับราฮัมแล้วนะครับก็ใช้ยาน Coffin 6แทน นะครับ ซึ่ง ยาน Coffin 6มาเนี่ยคำถามก็มีอีกว่าแล้วจักรกลผมจะมีตัวละครตัวใหม่มาไหมครับ ผมก็เลยมานั่งดู Timeline ของไต้หวันต่อครับ ถ่ายลงมาเรื่อยๆนะ ก็ ไปเจอครับ ตัวละครเนี่ยนะอยู่ตรงนี้นี่เลยละเอ้ยไม่เลย นี่ไปเจอเจนัสนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวละครของจักรกลที่เก่งมากๆครับ ก็ถ้าเข้ามาเนี่ย บอกเลยครับว่าจักรกลได้ buff นะแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับซึ่งพอดู Timeline แล้วเนี่ยมันของไต้หวันเนี่ย23 June นะ ไต้หวันเนี่ยจะนำหน้าเราประมาณ5เดือนนะครับ ประมาณ5เดือน เพราะว่าเขาเริ่มเดือนมกรานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรา ใครเคยดูตัวไทม์ไลน์ที่ผมเคยทำคลิปอะครับที่ผมเก็งไว้ว่าจริงๆชุดว่ายน้ำมันควรจะมาแล้วนะฮะ แล้วมันก็ไม่มาสักทีเนี่ยมันไทม์ไลน์มันใกล้เคียงกันเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเดาว่าเดือนกันยายนเนี่ย ที่มี Data Mine หลุดมาว่า Coffin 6 เนี่ย จะเป็นยานลำใหม่นะครับมานะผมก็ว่าอาจจะมาพร้อมกับเจนัสเลยก็ได้นะครับอาจจะมาช่วง ปลายเดือนกันยาหรือกลางเดือนกันยาอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือว่าจะเป็นรถถังเนี่ย ซึ่งรถถังเนี่ยจริงๆไทม์ไลน์ของไต้หวันเนี่ย มันจะมาก่อนด้วยนะ สังเกตครับเนี่ย วันที่4เดือน5นะครับ อาจจะเป็นรถถังมาก่อนก็เป็นไปได้นะครับซึ่งตัวนี้เก่งมากนะรถถังตัวนี้ เก่งมากโจมตีอากาศได้ด้วยนะครับอีฟริต นะครับถึกมากครับ มีเกราะด้วยนะครับก็ must have เช่นกันใครเป็นสายจักรกลก็ห้ามพลาดนะครับ อันนี้ก็เป็นการคาดเดานะสำหรับรถถังกับตัวเจนัสนะครับอ้างอิงตาม Coffin 6 นะเพราะยานมามันก็ต้องมี buff นิดนึงสิใช่ไหมมันจะไม่มีเลยมันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมครับมาแต่ยานโดดๆมันก็ ไม่ได้ทำให้ทีมจักรกลเก่งมากขึ้นอะไรเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ โอเคเนี่ยครับก็เป็นทั้งหมดของ ตัวไทม์ไลน์นะครับที่ ผมเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับในวันนี้นะครับ ถามว่าข้อมูลน่าเชื่อถือได้ไหม ฝรั่งคนนี้นะครับขุด Data Mine มาทั้งหมด2ครั้งแล้ว ไม่เคยพลาดเลยครับแม้แต่ครั้งเดียวนะครับฉะนั้นผมมองว่าเชื่อถือได้เลยครับ 100% นะในอีเวนต์ทุกอย่างวันที่25นะอันนี้ชัวร์แน่นอน 100% ครับไม่มีพลาดชัวร์ นะครับส่วนกันยาเดือนกันยายนผมก็คิดว่าไม่น่าจะพลาดเช่นกัน นะครับ โอเคเนาะ น่าจะประมาณนี้นะครับเอาล่ะก็ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ครับน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการเตรียมความพร้อมนะ กับตัวละครตัวใหม่แล้วก็ระบบใหม่ครับ Operator นะครับแล้วก็ skin นะที่กำลังจะเข้ามาใหม่ นะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนที่ชอบ Counter Side เช่นกันได้ดูด้วยนะครับผม เอาล่ะงั้นคลิปวันนี้ครับน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามา รับชมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ คลิปหน้าก็พบกันนะกับ Operator System ครับกับ รีวิว Sigma นะครับผม ไปละบ๊ายบาย